ข่าวสาวจำปาคร่ำครวญมาจากเมืองปากเซ ได้ข่าวว่าน้องโดนเท บ่าวคนใดช่างใจดำแท้
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ หลังจากที่เราเฉลิมฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าเขาดาวปีใหม่มาแล้ว ก็ออกมาทุ่งนาครับวันนี้ วันแห่งความสุขวันปีใหม่แล้ว ออกมาทุ่งนาครับวันนี้พามาดูบรรยากาศ ทุ่งนาหน้าแล้งครับ ออกมาเถียงนาน้อย ลมแรงครับลมแรง ช่วงนี้ตอนนี้ก็บ่าย3 โมงครับผม บ่าย3 โมงซิ่งแมงกะไซมา มาดูบรรยากาศทุ่งนาครับ ดูต้นยางนา ดูโคกไม่มีหนอง มีแต่โคกกับนาครับ ไม่มีหนอง หนองก็น้ำแห้งไปหมดแล้ว หนองอยู่ท้ายทุ่งนู่นครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็สูบน้ำจับปลา ก็ไม่เหลือน้ำแล้ว กลายเป็นหนองเปล่าๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนาหน้าแล้งครับ ซิ่งแมงกะไซออกมา มาถ่ายบรรยากาศ บันทึกความทรงจำหน่อยครับ มาปีละครั้งสองครั้งเต็มที่ มาทีก็ปีใหม่สงกรานต์ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มาบ่อยๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อยากได้โคกหนองนาดีๆเหมือนเขา ก็ยังไม่พร้อมครับ ต้นยางนาต้นนั้นปลูกทีหลังเพื่อนขึ้นทีหลังก็เลยยังไม่โต ก็จะมีโตอยู่นี่แหละครับ 4-5 ต้น ปลูกเป็นแถวไว้ตรงนี้ พอได้กินเห็ดครับ30 ปีแล้ว ก็ พอมีเห็ดให้เก็บอยู่นะ ปลูกยางนาได้ประโยชน์หลายอย่างจริง มันโตขนาดนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ใช้ประโยชน์ได้หรอกครับ เพราะว่าต้นยางนามันต้องโตจริงๆมันถึงจะมี ลำต้นที่แข็งแรงพอให้ใช้ประโยชน์ได้ ตอนนี้ก็ยังใช้อะไรมากไม่ได้ ปลูกไว้ครับ 5-6 ต้นครับ มีคลองส่งน้ำนะครับแต่ว่าไม่มีน้ำหรอก เราอยู่ท้ายคนอื่นเขา ช่วงที่ มีน้ำปล่อยมาก็ โน่นนะครับช่วงต้นทางอะได้ มาไม่ถึงเรา มีมะม่วง พอได้กินนะครับมะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ โคกหนองนา ไม่มีหนองหรอกมีแต่โคก กับนา มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านครับพอได้กิน ต้นว่านี่เมื่อก่อนมี2ต้นนะครับเหลือต้นเดียวแล้วตอนนี้ ต้นว่าต้นประดู่ไม่มีเหลือครับ โดนตัดไปหมด อยากจะทำเป็น โคกหนองนาจริงๆจังๆเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าปีไหนที่น้ำเยอะนะมันท่วมหมดนะครับเนี่ยน้ำท่วมขังอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับตรงเนี้ยต้นไม้เลยตายหมดเลย ต้นมะม่วงเมื่อก่อนเต็มเลยนะครับสวนมะม่วงเนี่ย พอโดนน้ำท่วมขังอยู่เดือนหนึ่งตายหมด ก็เหลืออยู่รอดอยู่ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ โคกหนองนาครับ เรียกโคกหนองนาได้ไม่เต็มปากหรอก <laughs> เพราะว่ามันมีแต่โคกกับนา ก็มีต้นมะม่วงอยู่ 7-8 ต้นครับพอได้กินอยู่เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ มะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน ก็มีต้นว่าใหญ่ต้นนี้ ยังเหลืออยู่ วันไหนไม่รู้เขาจะมาขโมยตัด พอต้นมันใหญ่พอสมควรเนี่ยนะทำประโยชน์ได้แล้ว ต้นว่า นี่ก็ต้นมะม่วง ปลูกไว้ 4-5 ต้นตรงนี้ พันธุ์พื้นบ้านมะม่วงหัวช้าง แล้วก็อกล่องทั้งอยู่ข้างในก็ มันโดนน้ำท่วมตายหมด มีอกร่องอยู่ เมื่อก่อนนี้ทางนี้ก็จะเป็นอกร่องน้ำดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ น้ำท่วมขังอยู่เดือนหนึ่งตายหมดเกือบทั้งสวนเหลือลำไยอยู่ต้นเดียว ไม้ผลอย่างอื่นตายหมด ออกช่อแล้วอันนี้ พันธุ์พื้นบ้านครับมะม่วงแก้วมะม่วงหัวช้าง มีช่อแล้ว ปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ บำรุงรักษาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยปล่อยธรรมชาติ สวยจังเลยดอกเนี้ย ได้เวลากลับแล้วครับ หลังจากมา ตอนเที่ยงตอนนี้ก็บ่าย3 โมงกว่าจะ4 โมงแล้ว กลับบ้านครับ ว่าจะอยู่ถ่ายพระอาทิตย์ตกก็รู้สึกหนาวๆครับ อากาศเริ่มเย็น มา ชมบรรยากาศทุ่งนา เราก็กลับครับทีนี้ ได้เวลา ซิ่งแมงกะไซกลับครับ ไป แล้วก็จะซิ่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านครับทีนี้ ได้เวลาแล้ว กลับละเด้อ บ่าย 3:55ครับ ต้นแคนี่ โตเร็วอยู่นะ มาปีก่อนยังไม่สูงขนาดนี้เลย ได้กินดอกแล้วนะ แคนี้ได้กินดอกแล้ว ปีก่อนยังไม่โตขนาดนี้เลย กลับครับ กลับมา ถามหากำลังใจ ในเวลาเราก็กลับบ้านครับ 3 โมงกว่าเกือบ4 โมงแล้ว ยางนา กลับไปสู้ต่อครับ กลับไปสู้งานต่อครับ ปีใหม่ปีนี้บันทึกไว้ครับ วันนี้วันที่3 มกราคม 2568 ครับ เดี๋ยววันที่5เช้าเราก็จะต้องกลับไปสู้งานต่อที่กรุงเทพครับ นี่มา บันทึกความทรงจำ ยางนากำลังโต bye bye ครับทุกคน